งั้นพวกเราไปเล่นซ่อนแอบกันมา
เดี๋ยวแชมป์เป็นคนหาเองเพราะแชมป์หาเก่ง
อ้าว งั้นก็เอาสิ งั้นแชมป์เป็นคนหานะ ไปซ่อนกันเถอะใบหยก
เดี๋ยวแชมป์จะเป็นคนหาเองหาโดยการแอบกลับบ้านยังไงล่ะไม่ได้กลับบ้านเนี่ยพวกเธอ
ไปที่ไหนดีอะปิ่นมุก ฉันจะไปทางนู้นนะ ส่วนเธออะแถวๆนี้เอาก็ได้ เลิกเรียนแล้วพวกเราจะเล่นอะไรกันดีอะงั้นพวกเราไปเล่นซ่อนแอบกันมา ถ้าซ่อนนานๆ แล้วเธอไม่เจอฉัน เธอจะทำยังไงต่อ
ก็เล่นแป๊บเดียวไงเดี๋ยวแชมป์เป็นคนหาเองเพราะแชมป์หาเก่งจบง่ายแน่
อ้าว งั้นก็เอาสิ งั้นแชมป์เป็นคนหานะ ไปซ่อนกันเถอะใบหยก
ได้เดี๋ยวแชมป์จะเป็นคนหาเองหาโดยการแอบกลับบ้านยังไงล่ะ <laughs> ไม่ได้กลับบ้านเนี่ยพวกเธอ
ไปที่ไหนดีอะปิ่นมุก ฉันจะไปทางนู้นนะ ส่วนเธออะแถวๆนี้เอาก็ได้ ได้ เฮ้ย เมื่อไหร่แชมป์จะมาเนี่ยนี่ผ่านไปกว่า10 นาทีแล้ว ยังไม่มาอีก ใกล้จะเลิกเรียนแล้วด้วย แถวเนี้ยยังไม่มีคนอยู่ เฮ้ยฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่รอปิ่นมุกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย รอปิ่นมุกอยู่แถวนี้ดีไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าปิ่นมุกไม่เห็นเราอะเผื่ออาจจะได้รับอันตราย อ้าว ปิ่นมุกตกใจหมดเลย แค่นี้ตกใจแล้วเหรอ ถ้าอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ย อย่างนี้เหรอ เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ย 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 อย่างนี้เหรอ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้